สวัสดีครับผม ผมกบนาครับผม ก่อนอื่นครับ ขอแสดงความดีใจกับหลายๆคนครับที่ว่าได้โชคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัว สองศูนย์เก้า หรือเลขสองตัวคือ ห้าหนึ่ง จะถูกหน่อยถูกหลายก็ขอแสดงความดีใจด้วยครับ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือ สองห้าหกแปด ก่อนอื่นครับ ผมก็ได้โชคนิดๆหน่อยๆครับ จากความฝันเนี่ยแหละครับ คือเลข ห้าหนึ่ง ผมถูกเลขล่างสองตัวคือ ห้าหนึ่ง ครับ ประมาณหนึ่ง แล้วก็ถูกเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัว สองเก้าเจ็ด ก็ชุดหนึ่งครับ ห้าใบ ก็ได้บกรานะครับ ปกติส่วนมากคือผมจะเน้นเลขสามตัวซะส่วนใหญ่ แต่งวดนี้ครับ ถูกเลข ได้โชคต้นปี ก็ได้เงินก็ก้อนหนึ่งครับ ก้อนหนึ่ง ก่อนอื่นครับ หลายคนถามว่ากบนามีเหรียญหลวงปู่สวงไหม ผมก็เคยตอบว่าผมก็ไม่มีนะครับ แต่ผมน่ะหอยคอเลยครับ ผมหอยคอมาประมาณสามเดือนแล้วมั้งครับ ตั้งแต่พร้อมๆกันกับกับไอ้ตุ้มมหามงคลล่ะ หลายคนถาม หลายคนทักมาถามทางไลน์ครับว่ากบนายังยังใส่ตุ้มมหามงคลไหม ผมบอกเลยครับว่าผมยังใส่นะครับ ผมยังใส่อยู่ตุ้มมหามงคล หลายคนมาบ่เห็นนี่ครับ นี่คือตุ้มมหามงคลที่ว่าผมยังใส่อยู่ ผมไม่ได้ใส่แค่ตุ่มเดียว ผมใส่ทั้งสองตุ่มครับ คือเนี่ยยังอยู่ครับตุ่ม แล้วถามทุกคนถามว่าผมมีเหรียญหลวงปู่สวงไหม ผมตอบได้คำเดียวว่าผมมีนี่ครับเหลื่อมๆครับนี่ นี่คือเหรียญหลวงปู่สวง ทุกคนอาจจะเห็นบ่ชัดนะครับเนาะ นี่ นี่คือด้านหลัง ผมจะบอกไว้ว่าเหรียญของหลวงปู่ที่ว่าผมห้อยคอครับ มีแค่กับผมที่เดียวครับ ที่อื่นไม่มี นี่คือเหรียญของหลวงปู่ ข้างหน้ารูปเป็นรูปปั้นหลวงปู่สวง ที่ว่าเล่านางชั่นเขาเหมือนทุกคนที่เคยฝันเห็นครับ ฝันเห็นหลวงปู่สวง ตอนตอนที่ว่าหลวงปู่สวงนั่งชันเข่าผู้ใดก็ทักมาฝันเห็นหลวงปู่นั่งชันเข่าหรือว่าฝันฝันเห็นพระเฒ่าๆนั่งชันเข่านี่ครับ นี่ หลวงปู่ที่นั่งชันเขาที่ว่าผมเคยฝันกับแบบนี้ แล้วก็เป็นรูปปั้นหลวงปู่ที่ว่าอยู่กระท่อมมันจบก แล้วด้านด้านล่างจะเป็นกล้วยครับ กล้วยน้ำว้าเก้าลูก หวีหนึ่งเก้าลูกเนี่ยข้างหน้าจะเขียนคำว่า มหามงคลเงินล้านครับข้างหน้า ทุกคนอาจเช็คมอชัดครับผมอาจจะเอาขึ้นในเมืองแล้วก็ด้านหลังครับจะเขียนว่าเรียกเรียกทรัพย์เงินล้าน แล้วก็กระท่อมบ้านจบกข้างหลังครับที่ผมว่ามีแค่กับผมที่เดียวก็คือด้านหลังจะพิมพ์ว่ากบนาเนี่ยหลายคนถามว่ากบนามีเหรียญบ่แม่นครับนี่คือเหรียญมหามงคลเงินล้าน ซึ่งที่ว่าผมใส่ครับเป็นทองและข้างในเป็นทองไมคอนนี่
เออแบบเป็นทอง
นี่ครับประมาณนี้แหละครับกะเลื่อมๆผมก็ใส่ทั้งตุ่มมหามงคลและก็ใส่เหรียญของหลวงปู่นั่นแหละครับเดี๋ยวจะไหนก็ทุกคนคอยฟังรายละเอียดอีกรอบนึงหรือทักทางไลน์มาอีกรอบนึงก็ได้ครับผมถ้าทุกคนครับสนใจลองทักมาสอบถามแล้วถ้าใครได้เซาตุ่มมงคลโอ้เซาเหรียญมงคลไปนี่ครับผมก็จะมีปฏิทินของหลวงปู่สวงให้ไปครับหนึ่งอันอันนี้คือผมจะให้ไปกับเหรียญด้วยครับลองทักมาสอบถามได้ครับผมก็ถือว่าได้ได้โชคอยู่ครับแต่ก็ได้ไม่เยอะถ้าหากว่าถูกเลขสามตัวนะผมซื้อเลขเก้าห้าหนึ่งครับเยอะมากผมซื้อเก้าห้าหนึ่งเยอะมากแต่ว่าเลขมันออกห้าหนึ่งล่างแต่ก็ได้นิดหน่อยๆครับแต่ถ้าออกเก้าห้าหนึ่งนะโอ้ยอาจจะโดดกระโดดโลดเต้นเลยครับแล้วก็ความฝันที่ว่าผมเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับเป็นแนวทางมันก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับเนาะจะเน้นเลขสามตัวซะส่วนใหญ่แต่ว่าเลขสามตัวมันบวกเข่าสองศูนย์เก้าไม่มีเลยครับแต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปครับประมาณ สองสาม งวดสองศูนย์เก้า สองศูนย์หกเยอะมากเหมือนกันครับหลายๆคนดีว่าถามว่างวดก่อนดีว่าเบิงมันคือมาเห็นแปดหกสามเลยกบหน้าแต่ว่าหลังจากที่เลขออกแล้วแปดหกสามมาจากไสเหมือนกันครับคือคนที่ว่าเพิ่นฝันได้สองสามงวดที่ผ่านมาเลขมันมาออกตามหลังเหมือนกันครับงวดนี้ครับเลขสองศูนย์เก้าไม่มีแต่ว่าถ้าหากว่าย้อนย้อนไปครับสองศูนย์เก้านี่เยอะพอสมควรบางคนจะจำจำได้ครับว่าเลขความฝันที่ว่าผมเอามาเล่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเลขที่ว่าออกย้อนหลังนั่นแหละครับหลายๆคนที่ถามหาว่าความฝันของพี่สาความฝันของแม่ได้ไม่ดีทำไมไม่เอามาเล่าเพราะว่าส่วนใหญ่ครับเขาจะตามเลขตัวเก่าของเขาคือมือนี่ถ้าหากว่าใครที่เคยฝันได้เลขสองศูนย์เก้าผมก็จะขอตามคนนั้นให้ทุกคนได้พิจารณาอีกรอบอีกรอบครับเมื่อวันที่ สิบ เจ็ด มกราคม หกแปด เพราะว่างวดนี้ครับเลขจะออกวันที่สิบเจ็ดเพราะว่าวันที่สิบหกตรงกับวันเด็กแล้วก็วันครูนะครับเนาะ กะขออภัยนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่า เป็นหวัด บ่แม่นว่าเขาด้าวมากนะคือผมก็บ่ค่อยได้ดื่มปานใดครับแต่ว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยผม นอนดึกมาก ไม่ใช่มากเนี่ยผมนอนเช้าแล้วก็ผมอาบน้ำดึกครับ ตีสองตีสามอากาศสิบห้า สิบเจ็ดองศานี่คือผมยังอาบน้ำอยู่เลยสาผมมันก็เลยเป็นหวัดกะกราบขออภัยอีกรอบนึงครับเสียงอาจจะ ไม่ไม่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่อยากอยากจะพูดนะครับนะ มือดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเลขต่องวดของผมเหมือนเดิม แต่ว่าผมก็ยังมักเลขของผมเหมือนเดิมอยู่ไหน งวดนี้ครับผมจะซื้อเลขหกเก้าเจ็ด เลขต่องวดของผมครับคือหกเก้าเจ็ด ผมเคยบอกกับทุกคนว่า หนึ่งปี ผมขอถูกเลขสามตัว สักสาม ถึงสี่ครั้งก็พอขอแบบตรงๆเลยครับ แล้วก็งวด แรกของมกราผม บ่ถึงเลขสามตัวแต่ก็จะน้อยถูกเลขสามตัวลอตเตอรี่ก็ยังถือว่าพอได้โชค หน่อยนึงแล้วก็ถูกห้าหนึ่งเลขท้าย เลขล่าง ก็ถูกหน่อยนึงครับก็ได้เงิน แสนอยู่ นิดๆถ้าหากว่าทุกคนหลายๆคนก็ว่า มันแมนบ่น้อที่ว่าถูกเลขทุกงวดทุกงวดผมต้องขอบอกว่าผมไม่ได้ถูกเลขทุกงวดครับแต่ว่าจะมีบางงวดที่ว่าถูกและก็งวดนี้ครับหลายคนที่ว่าทักมาทักไลน์ ก็บอกว่าผมในไลน์วันไหนผมก็บอกว่า นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าหลายๆคนจะรู้ว่าผมซื้อเลขตามที่ว่าความฝันแหละเห็นบอกครับซุมื้อนี้คือผมไม่ค่อยได้เอาความฝันของแต่ละคนมาเล่าเท่าไหร่ และก็ เป็นเลขที่น้อยด้วย เพื่อบ่อยากเอาให้ทุกคนได้เปรียบเทียบแบบหลายๆใช่ไหม งวดที่ผ่านมาเหมือนกันครับห้าหนึ่งก็มีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าการเลขมันบ่เข้าสามตัวเนาะเข้าแค่เลขเลขล่าง อ่าโอเคครับเลขต่องวดของผมนะครับเนาะสิบเจ็ดมกราคมหกแปดคือเลขหกเก้าเจ็ด หางเดียวไม่เดียวครับอย่าลืมครับไปตัดเล่นบ้างเพื่อมันจะมาเลขสองตัว มือดีครับ ผมก็อยากจะมาบอกกับทุกคนว่า ถ้าหากว่าไผเบิงถึงตอนนี้นะใครดูถึงตอนนี้ครับผมจะบอกว่า ผม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผมเนี่ย ได้ เปิดให้ทุกคน เช่า เหรียญมหามงคล อีกรอบนึงครับ หมายถึงว่าผมเนี่ย มีเหรียญของหลวงปู่สวง แล้วก็ผมจะเปิดให้ทุกคนได้ บูชา ถ้าหากว่าหลายๆคนครับสนใจอยากจะเอาไปบูชาบ้างอาจจะ เสริมดวงนะครับ เสริมโชคชะตาก็แล้วแต่แล้วแต่คนครับ หลายๆคนถามหาเยอะมากพอสมควร มื้อนี้ผมก็เลยจะเลิกงามยามดีของปีหกแปด ผมก็เลยจะเฮ็ดตามคำคำที่ว่าปู่จำลองเราแนะนำมา ทุกคนไม่ต้องห่วงครับว่าเหรียญมหามงคลหลวงปู่เนี่ยที่ว่าผมทำขึ้นมาเนี่ย หลายคนต้องถามแท้ว่าไปปลุกเสกใสเอาไปเฮ็ดพิธีใส ผมตอบได้คำเดียวเลยว่าผมไม่ได้ทำพิธีปลุกเสกครับ ผมไม่ได้เฮ็ดพิธีหลายอย่างมากมายครับ เพียงแค่ว่าผมนำเหรียญมหามงคลเงินล้านเนี่ยของหลวงปู่ครับ ไปฝากไว้กับปู่จำลองมา ถ้าหากว่าทุกคนครับยังจำได้ตรงที่ว่าผมไปหาปู่จำลอง ตอนที่เรากลับมาจากอ่ากลับกลับมาจากกัมพูชา นั่นแหละครับ ผมเอาเหรียญไปฝากลุงอ่าหลวงปู่ไว้ ปู่เราก็บอกเลยว่า ปู่ก็ไม่ได้ทำพิธีอะไรสักอย่างเลยครับ แค่ปู่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราถือกรรมฐานครับ เหตุผลหลักๆในตอนนี้คือปู่จำลองเราบ่ได้บอกเลขเราบ่ได้บอกอย่างไรครับ เราเดินทางกรรมฐานซะส่วนใหญ่ ผมก็เลยนำเหรียญมงคลเนี่ยไปให้ปู่เสริมให้แค่นั้นครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักปู่จำลอง แต่หลายคนที่ว่าเคยฟังจะรู้ว่าปู่จำลอง เราจะเคร่งเกี่ยวกับการปฏิบัตินั่งสมาธิ ผมก็เลยเอาเหรียญครับไปฝากปู่จำลองไว้ให้ปู่ดูแลไปเสริม ผมกับบ่ฮู้ว่าปู่เราเฮ็ดหยังบ่ครับ แต่ว่าปู่บอกได้คำเดียวครับว่า ปู่บ่ได้ปลุกเสก ปู่บ่ได้เฮ็ดพิธีหยังสักอย่าง ปู่แค่เอาไปฝากไว้ซื่อๆแล้วปู่เราว่า หากว่าถึงเวลาอันที่เหมาะสม ค่อยเอาไว้เปิดให้กับทุกคน นั่นแหละครับ ปีหกแปด เปิดโชค เปิดลาภ เหรียญมหามงคล เงินล้าน ทุกคนสนใจลองทักมาสอบถามเหมือนเดิมก็ได้ครับ แต่ถ้าหากว่าทุกคนครับได้เหรียญมหามงคลไปแล้ว ผมก็จะมีปฏิทินหลวงปู่สวงให้กับทุกคนครับร้อยท่านแรกนะครับหนึ่งร้อยท่านแรก ที่ว่าทุกคนเซาบูชาตุ้มมหามงคลไป ไม่ใช่ตุ้มสิ เหรียญมหามงคล หมายถึงว่าถ้าหากว่าคนครับบูชาเหรียญมหามงคลไปหนึ่งเหรียญผมจะ แจกไม่ใช่แจกทีคือผมจะให้ปฏิทินหลวงปู่สวงไปด้วย หนึ่งชุดครับ หนึ่งแผ่น หนึ่งชุดนั่นแหละครับ มีแค่หนึ่งร้อย แผ่นนะครับหนึ่งร้อยใบ ก็อาจจะบ่หลายครับแต่ว่าผมหาได้แค่เท่านี้ ผมก็คิดว่าอาจจะไม่คู่กันอาจจะบ่พอกันโดยซ้ำแต่ว่าอาจจะ ใครที่สนใจและทักมาแค่ร้อยท่านแรกนะครับ คือเหรียญมหามงคลเงินล้านหลวงปู่และก็ปฏิทินหนึ่งชุด ก็คือหนึ่งอันแหละครับก็ที่ว่าผมจะจะให้ไปด้วย นะครับถามว่ามีขายไหมผมตอบได้แค่เดียวว่าไม่มีขายนะครับ เหรียญไม่มีขายแต่ว่าผมจะแจกให้สำหรับคนที่ว่า เช่าบูชาเหรียญของหลวงปู่ไป นะครับใครสนใจก็ลองถามมาสอบถามเลยครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ จริงๆแล้วคือผมตั้งใจจะเปิดให้ทุกคนได้บูชาตั้งแต่เดือนธันวาแต่ว่า ปู่จำลองเราทักว่า ยังบ่ฮอดช่วงเวลาโอกาสเราก็เลยว่า ค่อยหลังปี ต้นปีหกแปดค่อยว่ากันอันนี้คือผมทำตามที่ว่าปู่จำลอง เราทักมาแค่นั้นเอง มื้อนี้กับพี่ยังครับเลขต่องวดแล้วก็มีเหรียญมหามงคลเรียกทรัพย์เงินล้านของหลวงปู่ครับมาให้ทุกคนได้พิจารณาเหรียญที่ว่าผมว่าครับเป็นเหรียญ ที่ว่าผมจัดทำขึ้นมา แล้วก็ทำมาจากกระท่อมบ้านจมกแล้วก็ข้างหลังเหรียญจะเขียนคำว่ากบนา บุยไผ่เลียนแบบของผมได้แน่นอนครับคือผมเป็นคนที่จัดทำขึ้นมาเองด้วยความศรัทธาและก็ทุกอย่างครับล้วนขึ้นอยู่กับ บุญบารมีครับเนาะการลองทักมาสอบถามเลยครับผม บอกหลายเสียงเหลือบ่มีเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับเพื่ออาจจะได้มีโชคเหมือนกับผมนะครับอาจจะมีความบังเอิญเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งก็ได้กราบขอบคุณทุกท่านครับผม